高徳院はあっち。
อ่ะ 違うここ違うขอดูแมปแป๊บนึง โอเค คือกำลังงงทางแป๊บนึงนะ โกโตควีนすみません、コトクインはどこですか？コトクインあ
高徳院はあっち。
あ、違うここ違う。あ、左ですか？
左です。
あー、ありがとうございます。โอเค ผิดทางตั้งแต่เริ่มเลยทุกคน นี่ก็คือไดบุสึเปียกฝนนะวันนี้ นี่เรามาถึงหน้าประตูแล้วนะคะ พระใหญ่ไดบุสึนะคะ สูง สิบเอ็ด เมตรนะคะ ตอนนี้ก็คือคนเยอะนะ ธรรมดาคนก็มาเยอะนะ มาเรื่อยๆเลยนะคะ ว้าชอบอ่ะหน้ากากซามูไรคอยมาแวะร้านของฝากหน้าวัดนะคะ มีแบบชูริเคนกับดาบซามูไรเต็มเลยเท่มาก何か人気ですか？緑赤い
だいたい different.
ทุกคนสุดท้ายพลอยโดนชูริเคนไปหนึ่งอันนะคะ มันมีหลายแฉกมากเลย อันนี้คือหกแฉกใช่ไหม แล้วก็อันนี้เป็นสี่แฉก ก็อันนี้จะเป็นแนวสีดำนะคะ แต่ว่าพลอยชอบอันนี้พลอยหยิบสี่แฉกมานะคะ เป็นสีเขียว เออ มันสวยดีอะดูดิ มาดูร้านนี้ได้นะคะ มีคาตานะด้วย โอ้อย่างเท่อะ ดูดิ